แฟนผิดสัญญาตลอดเลยควรจะทำยังไงดีคะ ในกรณีนี้นะคะ กวางมีคำแนะนำสองประเด็นค่ะ ประเด็นแรกเลยก็คือ การที่แฟนผิดสัญญาเนี่ยเราเป็นคนบังคับให้เขาสัญญาป่ะในเรื่องอะไรก็ตาม เช่นเวลาโกรธกันทีสัญญาได้ไหมว่าจะไม่ไปเล่นเกมอีก สัญญาได้ไหมว่าจะไม่กลับดึกอีก แฟนก็ด้วยความที่ว่าโอเค อยากให้มันผ่านตรงนี้ไปอ่ะโอเค สัญญาสัญญาสัญญา แต่เขาก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตัวเราเนี่ยค่ะเป็นคนบังคับให้เขาสัญญาในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากจะทำเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เขาสัญญาด้วยตัวเขาเองโดยที่เราไม่ได้ขอร้อง และเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตคู่จริง ๆ อันนี้นะคะเราควรจะให้ใบแดงค่ะ การให้ใบแดงของกวางคือทำให้เขารู้ว่าเราซีเรียสกับสิ่งนี้นะ คือถ้าสิ่งนี้ไม่ถูกแก้กวางบอกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่รอด แต่ไม่ต้องวีนไม่ต้องด่ายุ้มยิ้มจุกจิก การที่เราพูดเรื่องเล็กน้อยๆบ่อยๆอะค่ะ มันจะทำให้เขาไม่เกรงใจเราในเรื่องใหญ่ แล้วก็นึกว่าเราอะไม่เอาจริง ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เป็นผู้หญิงที่ถือไพ่เหนือกว่าในทุกความสัมพันธ์นะคะ กวางแนะนำคอร์สออนไลน์ของกวางหนึ่งคอร์สชื่อว่า Queen